ตอนนี้มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของปลาหมึกช็อตนะครับ มีการพูดถึงกันอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน และที่ผ่านๆมาเราก็อาจจะได้เห็นประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการกินสุกๆดิบๆเนี่ยนะครับ เรื่องของปลาหมึกช็อตนี้ก็น่าจะเข้าสู่ประเด็นนี้ได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็มีบางส่วนอยู่เหมือนกันนะครับ มีรายงานของนักวิชาการนักวิจัยต่างๆบอกว่าในปลาหมึกช็อตเนี่ยก็จะมีพวกพยาธิตัวกลมด้วย มันมีได้อย่างไรเนี่ยนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รักษิณาพลศรีลาครับ รองคณบดีฝ่ายบริหาร และก็อาจารย์ประจำภาควิชาจุลชีววิทยาและปรสิตวิทยาคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์มหาวิทยาลัยนเรศวร ตอนนี้ท่านอาจารย์อยู่กับผมตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์ลักษิณานะคะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับต้องถามถึงเรื่องของวงจรชีวิตของปลาหมึกเนี่ยนะครับ ก็มีวงจรชีวิตอย่างไรมันเกี่ยวข้องกับพยาธิได้ยังไงครับสำหรับปลาหมึกเนี่ยฮะอาจารย์ครับ
ค่ะเอ่อพอดีรอบนี้พระพระเอกของเรื่องน่าจะเป็นปลาหมึกนะคะนะคะปลาหมึกเองก็จัดว่าเป็นอาหารของมนุษย์เราเนาะก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะซึ่งปลาหมึกเองนะคะเป็นสัตว์น้ำที่อยู่ในทะเลนะซึ่งบางคนอาจจะเข้าใจว่าปลาหมึกเนี่ยอยู่ในน้ำเค็มจะไม่จะไม่มีพยาธิอย่างเงี้ยนะคะวันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะปลาหมึกเองอะค่ะก็เขาก็จะเป็นกลุ่มสัตว์ที่กินสัตว์ด้วยกันนะคะอาหารของเขาก็จะเป็นสัตว์เพราะฉะนั้นอาหารของปลาหมึกก็จะเป็นพวกกุ้งพวกปูนะคะหรือว่าเป็นปลาหมึกด้วยกันเองนะคะปลาหมึกก็กินปลาหมึกหรือบางครั้งเขาก็กินปลาเข้าไปด้วยอะค่ะอันนี้ก็เลยมีความเกี่ยวข้องว่าทำไมปลาหมึกเองนะคะถึงได้มีพยาธิเข้าไปอยู่ในในตัวของปลาหมึกนะคะ
อืม เพราะฉะนั้นคือเขากินแบบเหมือนกับว่ากินอะไรสดๆก็ก็ก็มีโอกาสที่จะได้รับพวกพยาธินี้ไปอยู่แล้วด้วยวงจรชีวิตของเขาใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะเนื่องจากว่าอาหารที่เขากินเข้าไปเนี่ยค่ะก็จะมีโอกาสได้รับพยาธิเข้าไปด้วยเช่นกันนะคะอาจารย์ก็อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตัวของพยาธิที่เราสามารถพบได้ในตัวของปลาหมึกนะคะก็จะมีชนิดที่สำคัญก็คือจะเราเราจะเรียกเป็นพยาธิตัวกลมนะคะเขามีชื่อเฉพาะว่าอนิสกิสซึ่งมีหลายชนิดด้วยกันนะคะแต่ชนิดที่ทำให้เกิดโรคในคนเนี่ยมีอยู่สามชนิดที่สำคัญสำคัญนะคะซึ่งวงจรชีวิตของพยาธิตัวนี้นะคะก็เขาก็จะจริงๆแล้วเนี่ยตัวเต็มวัยของพยาธิชนิดนี้นะคะก็จะอยู่ในลำไส้หรือว่าในกระเพาะอาหารของสัตว์ทะเลซึ่งสัตว์ทะเลกลุ่มนี้ก็จะเป็นสัตว์ทะเลที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นกลุ่มของแมวน้ำสิงโตทะเลปลาโลมาปลาวาฬอันนี้ก็ตัวเต็มวัยจะอยู่ในกระเพาะอาหารของสัตว์ทะเลเหล่านี้ค่ะหรือว่าจะมีปลาบางชนิดด้วยเช่นกันนะคะซึ่งพอตัวผู้ตัวเมียของพยาธิตัวกลมชนิดนี้นะคะผสมพันธุ์กันเขาก็จะออกลูกเป็นไข่ก็จะปนออกมากับมูลของ
อืม
กลุ่มของสัตว์ทะเลพวกนี้นะคะก็จะปนอยู่ในน้ำหลังจากนั้นภายในไข่เองนะคะก็จะมีการแบ่งเซลล์นะคะก็จะแบ่งเซลล์อย่างอย่างอย่างรวดเร็วนะคะเป็นแบบทวีคูณหลังจากนั้นก็จะมีตัวอ่อนอยู่ภายในแล้วตัวอ่อนก็จะฟักออกจากไข่ของพยาธินะคะก็ว่ายอยู่ในน้ำทะเลแล้วก็มีการลอกคราบนะคะเป็นเป็นตัวอ่อนหลังจากนั้นก็จะถูกกุ้งขนาดเล็กนะคะกุ้งขนาดเล็กที่เรารู้จักกันก็อาจจะเป็นพวกพวกกิวอะไรพวกนั้นนะคะ ก็จะไปเจริญจนเป็นตัวอ่อนที่เป็นเราเรียกว่าเป็นตัวอ่อนระยะติดต่อหลังจากนั้นกุ้งพวกนี้ก็จะถูกกินเป็นอาหารของสัตว์ทะเลที่มีขนาดใหญ่กว่านะคะก็ยกตัวอย่างตัวนี้เลยค่ะ พระเอกของเรื่องของเราคือปลาหมึกนะคะหรือว่าปลาทะเลอื่นๆ ถ้าได้กินกุ้งเข้าไปนะคะก็จะได้รับตัวอ่อนที่เราเรียกว่าเป็นเป็นตัวอ่อนระยะที่สามนะคะก็จะไปอยู่ในช่องว่างในลำตัวหรือว่าไปอยู่ในกล้ามเนื้อของกลุ่มของปลานะคะ ก็จะฝังตัวอยู่อย่างนั้น เนาะทีนี้ ถ้ากลุ่มของพวกกุ้งนะคะหรือพวกปลาต่างๆที่มีตัวอ่อนอยู่และเป็นตัวอ่อนระยะติดต่อเนี่ย ถูกสัตว์ทะเลนะที่เป็นกลุ่มของพวกแมวน้ำสิงโตทะเลปลาโลมาปลาวาฬหรือปลากลุ่มอื่นๆที่เป็นสัตว์เฉพาะของเขาอะค่ะ ถ้ากินเข้าไปปุ๊บนะคะตัวอ่อนก็จะถูกย่อยออกมาจากเนื้อของปลาหรือว่าเนื้อของพวกปลาหมึกพวกนี้นะคะก็จะไปเจริญเติบโตลอกคราบแล้วก็เป็นตัวเต็มวัยอยู่ในกระเพาะอาหารของสัตว์ทะเลกลุ่มที่อาจารย์ได้พูดถึงตะกี้ แล้วก็จะอันนี้ก็จะครบวงจรชีวิตซึ่ง เขาก็จะสามารถลอกคราบจนเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็ผสมพันธุ์กันก็ออกลูกเป็นไข่ออกมาได้อีกวงจรหนึ่งนะคะก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นวงจรชีวิตที่เป็นวงจรปกติของเขาอะนะคะ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเองบางคนก็บอกว่า เพราะฉะนั้นเรื่องของพยาธิที่ อ่า อะ ที่อยู่กับปลาหมึกเนี่ยนะครับ ก็คือมันก็จะอาศัยอยู่ในตัวปลาหมึกจนถึงระยะ เอ่อ ตัวเต็มวัยของเขาอะไรต่าง ๆ เหล่านี้ไปเรื่อย ๆ แล้วถ้าหากว่าช่วงนั้นในตัวปลาหมึกเนี่ยมีพยาธิตัวกลมเหล่านี้อยู่ แล้วก็มีคนเข้าไปรับประทานเนี่ย ก็มีโอกาสแน่นอนที่จะ พวกพยาธิเหล่านี้ก็จะเข้ามาสู่ในร่างกายของคน อย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะก็ถ้าถ้ามีโอกาสเป็นกลุ่มเสี่ยงดีกว่านะคะเนื่องจากว่าปลาหมึกทุกตัวเองก็อาจจะไม่ได้รับระยะติดต่อที่เราบอกว่าเป็นตัวอ่อนของพยาธิชนิดนี้เข้าไปนะคะแต่ถ้าตัวไหนที่มีพยาธิอยู่แล้วก็ถูกคนเนี่ยกินเข้าไปนะตัวอ่อนตรงนี้ก็ไม่สามารถเจริญจนเป็นตัวเต็มวัยได้เหมือนกับที่กลุ่มของแมวน้ำสิงโตทะเลปลาโลมาหรือว่าปลาวาฬกินเข้าไปนะคะ
อืม
ถ้าอยู่ในคนเขาก็จะเป็นแค่ตัวอ่อน อ่า แล้วก็อยู่ในในร่างกายของคน ถ้าเรากินเข้าไปนะคะ ถ้าบังเอิญนะคะกินเข้าไปตัวอ่อนค่ะก็จะ
ครับ
ถูกย่อยออกจากเนื้อปลาหมึกนะคะและตัวอ่อนเองก็จะอาศัยอยู่ในในกระเพาะอาหารของคนแล้วก็ในลำไส้อะค่ะไม่สามารถพัฒนาจนเป็นตัวเต็มวัยได้นะคะ
อืม อืม ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าเรายังคงอยู่ในวงโคจร ข วงจรชีวิตของพวก เอ่อ ปลาหมึกต่าง ๆ เหล่านี้เนี่ย คือถ้าสมมุติว่าปลาหมึกเหล่านั้นมีพยาธิอยู่ แล้วก็เขาไม่ได้ถูกมนุษย์กินเข้าไป อะไรอย่างเงี้ยครับ คือ คือพอพยาธิมันไปอยู่ในตัวปลาหมึกนี่ คือสุดท้ายท้ายสุดมันจะตายกันไหมครับ หรือว่ามันจะอะไรยังไงหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ก็จะคงอยู่กับปลาหมึกตัวนั้นละค่ะจนกว่าว่าเขาอาจจะถูกคนกินเข้าไปหรือว่าถูกสัตว์อื่นกินเข้าไปอะค่ะมันก็จะวนเวียนอยู่นะคะ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเขาถูกสัตว์ทะเลที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลุ่มที่เป็นกลุ่มแมวน้ำหรือพวกสิงโตทะเลพวกปลาโลมาปลาวาฬกินเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเจริญจนสามารถเป็นตัวเต็มวัยได้ค่ะแต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มสัตว์อื่นกลุ่มสัตว์กินสัตว์ด้วยกันเขาก็จะแค่ย้ายที่อยู่นะคะ
อือฮึ ครับ อืม
ก็ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงระยะค่ะก็จะเป็นตัวอ่อนอยู่อย่างนั้นค่ะก็จะคงอยู่
ครับ
อยู่ในสิ่งแวดล้อมหรือว่าอยู่ในในพวกปลาทะเลหรือว่าปลาหมึกต่อไปนะคะ
ครับ และจากข้อมูลข่าวนะครับ ก็มีการพูดถึงกันอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็มาถึงในส่วนก่อนที่จะมาถึง เอ่อ มนุษย์ของเราที่จะนำปลาหมึกมาทานเนี่ยนะครับ มีข้อมูลออกมาจากข่าวอยู่เหมือนกันครับว่า ในกรณีที่มีการทำให้ปลาหมึกตายก่อน ด้วยการนำไปแช่แข็ง ติดลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สามถึงสี่ วันนั้นเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ทำให้พยาธิชนิดต่าง ๆ ตายไปด้วยไหมครับอาจารย์ครับ
ข้อมูลนี้นะคะก็ขออ้างอิงเกี่ยวกับข้อมูลของ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาที่ที่เป็นของต่างประเทศนะคะเขาก็จะกำกับดูแลเกี่ยวกับอาหารแล้วก็อาหารทะเลค่ะก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการแช่แข็งนะคะถ้าเราแช่ที่อุณหภูมิลบยี่สิบองศาเซลเซียส อันนี้อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงอะค่ะ
ครับ
ถ้าจะให้มั่นใจว่าจะเป็นอาหารที่ปลอดภัยนะคะก็ประมาณเจ็ดวันเลยนะคะแต่ถ้าเราใช้ความเย็น
อืม
ที่ลบสามสิบห้าองศาเซลเซียสอันนี้ก็จะไวขึ้นมาหน่อยค่ะประมาณสิบห้าชั่วโมง
อืม
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์เกณฑ์ก็ก็แล้วแต่นะคะเนื่องจากว่าระยะเวลานะคะอาจจะขึ้นตรงต่อขนาดของปลาด้วยนะคะเนื่องจากไซส์ก็อาจจะมีผล นะคะในเรื่องของการที่เราจะใช้ระยะเวลานานมากน้อยแค่ไหนนะคะส่วนการใช้ความร้อนนะคะที่จะทำให้พยาธิตาย
อืม อืม
ก็อาจจะต้องใช้อุณหภูมิถึงหกสิบสามองศาเซลเซียสอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม
ก็อันนี้ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับกลุ่มของคนที่ชอบรับประทานปลาหมึกนะคะ
ครับ
ที่จะทำให้ ถ้าผ่านการแช่แข็งนะคะตัวของพยาธิเองเนื่องจากว่าเขาจะมีผนังลำตัวที่ที่หนามากๆนะคะก็อาจจะต้องใช้อุณหภูมิที่ต่ำมากๆแล้วก็ใช้ความร้อนที่ที่ค่อนข้างสูงนะคะเพื่อที่จะทำให้พยาธิไม่ตายได้อะค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นจากความ เขาเรียกว่าจากความชอบเนาะของแต่ละบุคคลเนี่ยนะครับที่ชื่นชอบกับการรับประทานอะไรที่มันดุ๊กดิ๊ก ๆ หรือแม้กระทั่งปลาหมึกเองเนี่ยที่เป็นแบบสด ๆ เนี่ย อันนี้ถือว่า เราถือว่ามีความเสี่ยงแล้วล่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะเจอปลาหมึกที่มีพยาธิอะไรมาด้วยหรือเปล่า อย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ก็เนื่องจากว่าทะเลก็ค่อนข้างจะจะกว้างนะคะ แต่ว่าทะเลที่อยู่ในเขตอ่าวไทยของเราค่ะ ก็มีการศึกษาวิจัยเช่นกันนะคะ ว่ากลุ่มของปลาหรือ กลุ่มที่อาจจะ เราเรามีพบว่าพบพยาธิตัวนี้นะคะ ชนิดนี้ก็อย่างเช่น พวกปลาดาบเงินปลาสีกุลพวกปลาทูแขกปลา กุแลกล้วยปลาลังอะไรพวกนี้นะคะที่ที่เป็นปลาที่อยู่ในอ่าวไทยค่ะโดยรวมๆแล้วก็ประมาณยี่สิบสามชนิดด้วยกันนะคะที่มีรายงานว่าพบแต่ว่าทั่วโลกเองอะค่ะก็จะมีปลากลุ่มอื่นด้วยนะคะอย่างเช่นปลาเฮอริงปลาคอดปลาแซลมอนหรือว่าพวกปลาอินทรีนะคะซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยค่ะที่มีรายงานว่าพบพยาธิชนิดนี้ ก็จะพบอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าชนิดได้อะค่ะ
ครับ
แล้วก็ประเทศที่เราพบว่ามีมีการ พบรายงานผู้ป่วยนะคะที่เยอะๆหน่อยนะคะก็อย่างเช่นพวกเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสเกาหลีญี่ปุ่นเดนมาร์กเบลเยียมอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งซึ่ง รายงานพบผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อพยาธิชนิดนี้จริงๆเราพบตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อะค่ะ ถ้านับไปแล้วก็จะนานเลยค่ะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าปี
ครับ
นะคะก็ก็มีการติดเชื้อพยาธิชนิดนี้ได้แล้วอะค่ะ
อืม ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ เอ่อ เป็นเรื่องที่เราต้องสร้างความเข้าใจกันนะครับ แล้วก็ต้อง ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอยู่พอสมควรนะครับ จะเอาเพียงแค่ว่า ช ความชอบและความอร่อยอย่างเดียวไม่ได้ ต้องนึกถึงเรื่องของ อ่า โรคภัยไข้เจ็บที่มันอาจจะเกิดขึ้นด้วย เมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์ก็พูดไว้เบื้องต้นอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าเมื่อไหร่เรามีการรับประทาน อย่างเช่น พวกปลาหมึกช็อต หรือว่าพวกอาหารสุก ๆ ดิบ ๆ เข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะส่งผลกระทบกับร่างกายของเรา อยากจะให้อาจารย์เน้นย้ำตรงนี้ครับว่า อาการที่มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยจากพวกพยาธิตัวกลมอะไรต่าง ๆ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายของเราบ้างครับอาจารย์
ค่ะอันนี้ก็อาจจะต้องระวังหรือว่าดูแลตัวเองนิดนึงนะคะถ้าเราเกิดว่าเราได้รับประทานอาหารหรือว่าปลาหมึกที่ ที่ดิบเข้าไปนะคะก็อาจจะต้องคอยสังเกตอาการนิดนึงเนื่องจากว่าหลังจากที่เราทำเราเรารับประทานกลุ่มของปลาหมึกหรือว่าปลาที่มีตัวอ่อน ของพยาธิตัวกลมชนิดนี้เข้าไปอะค่ะพยาธิชนิดนี้เองค่ะส่วนหัวของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายๆกับมีหนามด้วยนะคะส่วนปากมีหนามดังนั้นเวลาที่กินเข้าไปนะคะก็อาจจะมีการใช้ผนังลำไส้นะคะทำให้ผนังลำไส้ของเรานี่เป็นแผล จะแผลเล็กแผลใหญ่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของพยาธิด้วยนะคะ พอใช้เข้าไปก็จะทำให้มีเรื่องของ เลือดออกตามแผลตรงนั้นนะคะอาการ ถัดมาก็จะทำให้ผู้ป่วยหรือว่าคนที่รับประทานอาหารดิบตรงนั้นเข้าไปแล้วก็มีพยาธิเข้าไปด้วยเนี่ยอาจจะมีอาการปวดท้อง นะคะแน่นท้องนะคะมีคลื่นไส้อาเจียนนะคะแล้วก็อาจบางรายอาจจะมีท้องอืดบางรายก็มีท้องร่วงนะคะ บางรายก็อาจจะมีถ่ายแล้วก็มีเลือดปนออกมากับอุจจาระด้วยนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้ก็อาจจะเกิดหลังจากที่เรารับประทานอาหารดิบหรือว่าปลาดิบตรงนั้นเข้าไปเนี่ยประมาณ ชั่วโมงกว่าๆหรือบางรายก็จะมีอาการปวดท้องอยู่อย่างเงี้ยได้เป็นวันนะคะ หรือบางรายนะคะ ไม่ทราบสาเหตุนะคะนี่เขาก็จะให้ประวัติว่าอาจจะมีอาการปวดท้องนี่นานเป็นเดือนนะคะมีรายงานเหมือนกันนะคะปวดท้องนานสี่เดือนถึงสิบปีได้เลยค่ะ
ครับ
ซึ่งอาการช่วงหลังๆนะคะหลังจากที่ถ้าพยาธิเข้าไปอยู่แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ถูก กำจัดออกจากร่างกายนะคะเขาก็จะอาจจะมีการฝังตัวอยู่ในทางเดินอาหาร ซึ่งทางเดินอาหารของคนอาจจะทำให้มีอาการเกิดก้อนทูมเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีตัวอ่อนของพยาธินี่อยู่ในก้อนทูม ที่อยู่ในผนังลำไส้ได้อะค่ะ แต่ก็
อืม
บางรายนะคะบางรายก็อาจจะ โชคไม่ค่อยดีเนาะนะคะเนื่องจากพยาธิเองอะค่ะนอกจากจะอยู่ในกระเพาะอาหารหรือว่าในลำไส้แล้วนะคะอาจจะมีบางรายที่เขาไชทะลุ ผนังลำไส้ออกไปนะคะก็ไปอยู่ในช่องท้อง อาการแบบนี้นี่จะรุนแรงนะคะเนื่องจากว่าจะมีภาวะที่เราเรียกว่าช่องท้องอักเสบนะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้อะค่ะอันนี้ก็จะเป็นอาการโดยภาพรวมที่เกิดอยู่ในระบบทางเดินอาหารนะคะแต่ว่าก็มีอีกอาการหนึ่งที่บางคนก็อาจจะลืมๆไปก็คือภาวะแพ้ค่ะแพ้นะคะบางรายก็อาจจะมีผื่นขึ้นตามผิวหนังนะคะหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจ ตัวนี้ก็จะต้อง คอยสังเกตอาการตัวเองด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกอาการหนึ่งนะคะที่บางทีเราคิดว่าเอ๊ะแค่แพ้อาหารทะเลค่ะ
อืม
แต่ว่าสาเหตุจริงๆ อาจจะเกิดจากตรงนี้ก็ได้นะคะเกิดจากพยาธิที่อยู่ในอาหารของเราอะค่ะ
อืม ครับ อาจารย์ครับ จริง ๆ แล้วเรื่องของ <chuckles> เขาเรียกว่า ระบบบดเคี้ยว หรือว่าการเคี้ยวของเรา หรือแม้พวก เอ่อ การย่อย เอ่อ ก น้ำย่อยที่อยู่ในกระเพาะอาหารของเราเนี่ย พวกพยาธิตัวกลมเหล่านี้ เขาไม่กลัวอะไรกันเลยใช่ไหมครับอาจารย์? <chuckles>
เนื่องจากว่า ลักษณะที่เป็นลักษณะทั่วๆไปของกลุ่มพยาธิตัวกลมนะคะก็จะมีผนังลำตัวสามชั้นนะคะแล้วก็ชั้นนอกสุดเนี่ยจะเป็นชั้นที่หนามากๆซึ่งเขาไม่ได้มีเซลล์เป็นส่วนประกอบนะคะมันจะเป็นชั้นที่เราเรียกว่าชั้นใช้ภาษาทางการนิดนึงนะคะคือชั้นคิวติเคิลค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะทนทานต่อ
โอ้ อืม
กรดต่อด่างอันนี้ทนทนมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปอยู่ในร่างกายของคนนะคะก็จะไม่ได้ถูกย่อยง่ายๆอะค่ะ
อืม ถึงว่าตั้งแต่ตอนแรก ก็คือไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิติดลบ แล้วก็ต้องอยู่ ใช้อุณหภูมิติดลบถึง เจ็ด วัน หรือแม้กระทั่งเรื่องการทำให้สุก
ต้อง ต้อง ค่ะต้องต้องต้องนานนะคะแต่ก็บางบางอ้างอิงก็อาจจะประมาณหนึ่งวันนะคะสามวันสี่วันอันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะอาจจะต้องขึ้นอยู่กับขนาดของ
การทำ อืม
ตัวปลาหรือเปล่าด้วยนะคะอันนี้ก็ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
อืม ครับ
นะคะแต่อย่างที่บอกว่าถ้าอ้างอิงที่อาจารย์พูดถึงนี่คือเขาใช้เวลานานค่อนนานนานเหมือนกันนะคะเจ็ดวันนะคะเราก็
ครับ
ย่นระยะเวลาได้โดยโดยเลือกใช้อุณหภูมิที่ต่ำกว่านั้นได้อะค่ะก็จะย่นระยะเวลามาได้
อืม ครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการทำ
ถ้าถ้าจะต้องแช่แข็งค่ะ
ครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการทำให้สุกเนี่ย ก็อุณหภูมิก็ต้องสูงพอสมควรทีเดียวที่จะไปฆ่าพวกพยาธิตัวกลมเหล่านี้กันได้นะครับ หรือกระทั่งทำให้ปลาหมึกช็อต เอ๊ย ปลาหมึกเหล่านี้เนี่ยมันสุกขึ้นมาด้วย ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
อืม
คือประเภทแบบ จุ่มเบาๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อาจจะไม่ไม่ได้ทำให้พยาธิถึงกับตายได้นะคะ
อืม
ก็อุณหภูมิต้องได้ระยะเวลาก็ต้องได้เช่นกันค่ะเนื่องจากอย่างที่บอกว่าลักษณะเฉพาะตัวของของพยาธิกลุ่มนี้เนี่ยเขามีผิวที่เป็นชั้นนอกเนี่ยหนามากๆเลยอะค่ะ
อ๋อ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญจริง ๆ สำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับ ทีนี้ในเบื้องต้นถ้าหากว่าบางคนมีอาการต่าง ๆ เหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับ คือ หนึ่ง แน่นอนว่าจะต้องรีบไปพบแพทย์ แล้วก็อย่าลืมเรื่องของการให้ประวัติ อย่างงี้ ถูกต้องไหมครับว่า เราไปรับประทานอะไรมาที่นอกเหนือจากการ อาจจะเป็นโรคกระเพาะอาหารอะไรหรือเปล่า อย่างงี้หรือเปล่าครับอาจารย์
ใช่ค่ะประวัตินี่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็อาการที่เกิดขึ้นด้วยค่ะต้องหมั่นคอยสังเกตอาการตัวเองด้วยนะคะเนื่องจากว่าการ วินิจฉัยโรคนี้ค่ะ เราเราไม่สามารถตรวจได้จากอุจจาระได้เนื่องจากว่าตัวของพยาธิเองเขาไม่สามารถลอกคราบได้จนเป็นตัวเต็มวัยอยู่ในคนนะคะดังนั้นก็เลยถ้าจะตรวจอุจจาระเราก็จะไม่พบไข่พยาธิได้นะคะก็ ก็จะแตกต่างจากกลุ่มที่เป็นสัตว์เฉพาะของเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นวิธีการตรวจวินิจฉัยนะคะนอกจากที่ถ้าเราไปพบแพทย์อันนี้นี่สำคัญเลยนะคะแพทย์ก็อาจจะต้องซักประวัติเราแล้วก็มีเรื่องของการตรวจถ้าถ้าสงสัยนะคะการตรวจวินิจฉัยตรงนี้ก็อาจจะต้องไปถึงเรื่องของส่องกล้องดูนะคะใช้กล้องส่องเข้าไปดูกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้ของเราว่ามีพยาธิชนิดนี้อาศัยอยู่หรือเปล่าอะค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะต่อเนื่องมาถึงเรื่องของการรักษาด้วยเลยนะคะก็ถ้าถ้าพบนะคะถ้าพบตรงนี้ก็ต้องคีบเอาตัวพยาธิออกมานะคะ ช่วงก่อนที่เขาเขาจะอยู่ในร่างกายนานๆจนไปเกิดก้อนทูมอยู่ในผนังลำไส้นะคะตรงนี้ก็จะสามารถคีบออกมาได้อะค่ะ
อืม ครับ แหม ดูแล้วมัน มันทานอย่างเงี้ย มันก็ไม่สนุกเลยนะครับ หากว่า ทานอย่างงี้มันก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไร พอมาเจอแบบว่าเหตุการณ์ที่เราต้องมาทำอะไรแบบนี้ มาคีบออกจากร่างกายคงจะไม่ไหวอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องของยาถ่ายพยาธินี่มันก็ไม่ทำให้พยาธิเหล่านี้มัน มันออกมาใช่ไหมครับอาจารย์?
ค่ะตรงนี้ก็อันนี้ก็ต้องต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะถึงบอกว่าอาจจะต้องพบแพทย์นะเนื่องจากว่าการที่เรารับประทานยาเองนะคะโดยโดยที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ซึ่งอย่างที่บอกค่ะวิธีที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ก็คือถ้าเอาตัวของเขาออกมาได้เนื่องจากว่า ถ้าพยาธิยังอยู่นะคะหรือว่าการได้รับยากระตุ้นบางอย่างที่ที่ไม่ได้ ตรงแนวทางการรักษาค่ะก็อาจจะกระตุ้นทำให้ตัวของพยาธิตัวอ่อนของพยาธิเองอะค่ะมีการ อาจจะใช้หรือว่าทะลุไปอวัยวะส่วนอื่นนะคะเข้าไปในช่องท้องหรือเข้าไปพวกไส้ตรงไส้ติ่งอะไรประมาณนี้ค่ะก็
อืม
อันนี้ก็ต้องระวังให้ให้ ให้ให้ข้อคิดเห็นไว้นิดนึงว่าถ้าเราสงสัยพบแพทย์จะดีที่สุดนะคะนะคะว่า เรื่องของการรักษาหรือแนวทางในการรักษานี้ให้อยู่ในดุลพินิจของแพทย์เนี่ยอันนี้เราก็จะปลอดภัยค่ะ
ครับ ในส่วนสุดท้ายมี ท่านอาจารย์อยากจะ ส กล่าวสรุปทิ้งท้ายตรงนี้ยังไงบ้าง ได้เลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะเนื่องจากช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่มีข่าวเกี่ยวกับการติดเชื้อปรสิตแล้วก็ทำให้เกิดอาการที่รุนแรงในในผู้ป่วยนะคะซึ่งพฤติกรรมในการรับประทานอาหารอันนี้ก็จะมีส่วนที่จะทำให้เราเกิดภาวะเสี่ยงนะคะอย่างเช่น การที่เรารับประทานพวก ปลาหมึกนะคะปลาหมึกหรือตอนนี้อาจจะรวมไปถึงปลาชนิดอื่นๆนะคะที่เป็นปลา ที่อยู่ในกลุ่มที่อาจจะมีพยาธิอะนิสกิสตัวนี้นะคะดังนั้น การที่เราจะรับประทานอาหารในในกลุ่มนี้นะคะอย่างเช่นอย่างที่บอกว่าเป็นลวกจิ้มหรืออาจจะเป็นพวกซูชิหรือ ซาซิมิอะไรพวกนั้นนะคะที่ เกิดจากการปรุงอาหารจากการใช้ เนื้อปลาดิบอันนี้เราก็ต้องระวังด้วยนะคะ ซึ่ง ทางที่ดีที่สุดนะคะ ควรจะรับประทานอาหารที่ สุกนะคะสุกแล้วก็ต้องสะอาดด้วยนะคะเนื่องจากว่าบางทีหลายๆหลายๆวิธีที่บอกว่าเป็นเรื่องของการแช่เย็นเนี่ยถ้าใช้ระยะเวลาหรือ ใช้อุณหภูมิที่ที่เหมาะสมก็ฆ่าก็ได้ก็จริงแต่ว่าเชื้ออื่นๆนะคะเชื้อโรคอื่นที่อาจปนเปื้อนมาตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ถูก ขจัดออกไปจากจากอาหารสดเหล่านั้นนะคะก็อาจจะมีเชื้อบางอย่างนี่ยังตกค้างอยู่นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของคนที่มีเรื่องของการแพ้พยาธิชนิดนี้ค่ะถึงแม้ว่าเราจะใช้ความเย็นหรือใช้ความร้อนนะคะแต่ก็ก็ยังไม่สามารถที่จะลดปัจจัยทำให้เกิดอาการแพ้ได้นะคะถ้าเรายังทานอยู่นะคะก็อาจจะมีอาการแพ้เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นทางที่ดีที่สุดก็อย่างอย่างที่บอกนะคะถ้าถ้า เป็นในแนวของการป้องกันแล้วนะคะเราก็จะรับประทานอาหารสุกแล้วก็สะอาดนะคะอันนี้ก็จะ เป็นการป้องกันเลยนะคะคือเราไม่อยากให้ไปจนถึงเราติด พยาธิมาแล้วก็เกิดโรคแล้วค่อยไปรักษาทีหลังนะคะเนื่องจากว่า อาการต่างๆที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเรานะคะมันเหมือนเซลล์หรือเนื้อเยื่อของเราเนี่ยมันเสียสภาพไปแล้วถึงแม้ว่าจะมีการซ่อมแซมไปก็จะไม่ปกติเหมือนเดิมอะค่ะ
ครับอาเพราะฉะ
อันนี้ก็เลยจะฝากไว้ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังนะครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดคุณผู้ฟังจะใช้แนวทางไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ฟังอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เรา ที่เรานำเสนอกันไปนี่ก็ด้วยความเป็นห่วง แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของอาหารการกินกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ ท่านรองศาสตราจารย์นะครับ อ่า ดอกเตอร์รักษิณา พลสีดา รองคณบดีฝ่ายบริหาร และอาจารย์ประจำภาควิชาจุลชีววิทยาและปรสิตวิทยา คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ